สวีดัสสวัสดี ตอนนี้เป็นอาณาจักรช่างเต่าบางปะกงนะครับ เราก็ทำการปั่น test รอบอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ก็แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ เดี๋ยวผมจะทำการลดรอบลง ลดรอบให้เหลือแค่ สองร้อย นะครับ สองร้อย ว่ามันจะสร้างแรงดันได้ไหม เอา สองร้อย กว่าๆเนี่ยมันรอบสตาร์ทมันจะอยู่ประมาณนี้สองร้อย นิดๆนะครับ แรงดันก็อยู่ที่ร้อยกว่า นะครับ ร้อยกว่า เดี๋ยวผมจะลดแรงดันลงนะครับ เหลือสัก อ่าโอเคเหลือสักห้าสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มแรงดันขึ้นอันนี้อันนี้คือเป็นรอบ สตาร์ทประมาณนี้นะครับเดี๋ยว วันนี้เราก็ทำการ test ปั๊มก็ของ Ford นะครับ Ford ดีแม็กก็รอก่อนไอตัว สองจุดศูนย์ ก็รอก่อน นะครับตัวนี้ก็เป็น Ford ตัวนี้จะเป็นสังเกต T เอ่อ ที หก ที หก กับ ที เจ็ด จะไม่เหมือนกันต่างกันตรงนี้ ตัวนี้เป็น ที หก นะครับที่ test อยู่ก็ ที หก เหมือนกันดูจากสังเกตจากตรงตัว เอส ซี วี มัน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มแรงดันนิดนึง เอ่อ อ่าละก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบ นะครับรอบ รอบต่ำ นะครับผมจะเพิ่มรอบไปแปดร้อย เอาละ เพิ่มรอบไปแปดร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มแรงดันไปที่ นะครับ ประมาณร้อยหนึ่ง ประมาณนี้ นะครับร้อยหนึ่ง ก็ไปร้อยกว่า เราก็ปั่นเข้าไปเลย นะครับ วันนี้ควบคุมเอง นะครับ ไอ้สองคนไปทำรถอยู่ฝั่งโน้นกัน นะครับ ในร้านก็ไม่ทำอะไรอ้าวไอ้เต้มานะครับเจ้าพ่อชลบุรี อันนี้ผมก็ทำการ เอ่อ เพิ่มไปอีก อ่าไปร้อยห้าสิบนะครับ สบายสบายอันนี้รอบอยู่ที่แปดร้อย นะครับ ได้แล้ว แล้วก็ผมจะเพิ่มไปที่ เพิ่มอีกนิดนึง เพิ่มเยอะไม่ได้ โอ้โหอัดไปนู่น เกือบสองร้อย เอ็ม พี เอ แต่ผมไม่กล้าสองร้อย เอ็ม พี เอ นะน้ำมันแม่งเริ่มรั่วแล้ว เห็นไหม เมื่อกี้น้ำมันมันหยดทิ้งแล้ว อันนี้เราก็ทำการ เทส นะครับ ปั่น test เลย test เลยว่ามีรั่วมีอะไรหรือเปล่า ประมาณนี้ ถ้าไม่มีรั่วมีมีอะไรก็สามารถ ส่งงานได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ มีสองลูกนี่แหละครับอ่ะพอละมันร้อนนะครับ เราก็ทำการ stop อ่า โปรแกรมเราก็จะใช้ตัวนี้ โอเคนี่ลงแล้วเอาลองสตาร์ททิ้ง ปั๊บ มันจะควาดไปสองร้อยหรือเปล่า อ่าเกือบไป ดูดีดูดี โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไว้หน่อย นะครับผม